วันนี้พี่เล็กจะเปิดให้เราเข้าไปชมองค์แม่ใกล้ๆ
ได้ได้ค่ะ ให้เข้าไปกราบใกล้ๆเลยค่ะ ว่าองค์แม่องค์จะสวยแล้วก็จะดีขนาดไหน
แต่ของพวกนี้ต้องมาสัมผัสเอง
คุณผู้ชมคะวันนี้ปันมาอยู่ที่ศาลแม่ตะเคียนทองที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะศาลแห่งนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องความปังให้โชคให้ลาภที่สำคัญกว่าเราจะได้มาถ่ายที่นี่นะคะต้องบอกว่ามีเรื่องเหลือเชื่อหลายเรื่องเดี๋ยวตามไปคุยกับพี่เล็กข้างในกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะปัดอยู่กับพี่เล็กนะคะพี่เล็กเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองแห่งนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่เล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กต้องบอกว่าเอาจริงไหมปัดเคยมาถ่ายรายการที่ตลาดเรือบินตรงนี้คือตรงข้ามเนี้ยค่ะศาลเนี่ยจะเป็นตลาดเรือบินแล้วก็ผ่านไปผ่านมาไม่เคยรู้เลยว่ามีศาลอยู่ตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่มีใครบอกด้วยแต่ที่นี่อยู่มาก่อนตลาดจะเกิดอีก
ใช่ ใช่ค่ะ อยู่มาประมาณกี่ปีแล้วคะพี่เล็ก
เริ่มแรกเดินตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแล้วตอนเนี้ยศาลหลังเนี้ยมันเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีห้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ได้มาขึ้นบวงสรวงปีห้าเจ็ด แล้วก็มีมาตลอดเลย
ค่ะ อย่างที่มาของแม่ถึงอัญเชิญมาอยู่ตรงนี้คือมา
ที่มาของแม่
อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมไหมคะ
ใช่ค่ะ อยู่ถัดจากนี้ไปประมาณสองเสาไฟฟ้าเป็นท้องนา เป็นที่นาคนทำนา
ค่ะ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งแม่อยากขึ้นจากพื้นดินไปเข้าฝันคนชื่อ ชื่อยายแก้วว่า
ค่ะ
อยากขึ้นจากพื้นดินแล้วนะ มาเข้าฝันว่าอยู่ตรงนี้นะ บริเวณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เช้ามาเขาก็เดินมาหากัน ก็ขึ้นแค่ แค่แง่งนิดเดียว ก็มาขุดกันจนขึ้น
อืม
จนเห็นว่าเออเป็นท่อนยาวใหญ่ ก็เอาแมคโครเอาคนมาช่วยขุดก็ไม่ขึ้นจนถึงเวลาสิบโมงกว่าๆขึ้นเลย
อ๋อ
ค่ะ ปีหนึ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นจากพื้นดินเลยรู้ว่ามันท่อนยาวมาก แล้วก็เป็นเศษ หัวเรือต่างๆนาอยู่ในนั้นหมดก็เก็บขึ้นมาหมดเลย
ค่ะ
แต่แม่เนี่ยมีสามองค์
ค่ะ
องค์หนึ่งเป็นท่อนไม้ใหญ่นะคะ เป็นชื่อของท่านเลย อันนี้บอกชื่อแต่ไม่บอกว่าองค์ไหนนะคะ เป็นชื่อแม่อุบลรัตน์นะคะ
ค่ะ
อีกองค์หนึ่งอยู่ฝั่งริมนู้น เป็นชื่อว่าแม่กัญญารัตน์นะคะ
ค่ะ
อีกองค์หนึ่งชื่อแม่สิริมายา
ค่ะ
ก็ตามชื่อตามองค์ แต่ว่าองค์หุ่นจะไม่จะไม่ตรงกันนะคะเพราะว่าเราจะบอกนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเรากลัวร่างทรง
อ๋อ
เพราะที่เนี้ยจะไม่ลงร่างใคร แม่จะไม่ลงร่างใคร เรากลัวเรื่องร่างทรงมากที่สุดเลย เพราะว่าจะมาลอกมา
ค่ะ
มาแบบ เรียกว่าหลอกลวงชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าร่างทรงอะชอบ ชอบ
อืม
แอบอ้าง เราถึงว่าแม่จะไม่ลงร่างใคร
ค่ะ และถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้พี่เล็กจะเปิดให้เราเข้าไปชมองค์แม่ใกล้ๆ
ได้ได้ค่ะ ให้เข้าไปกราบใกล้ๆเลยค่ะ ว่าองค์แม่ องค์ องค์หุ่นปูนปั้นเนี่ยจะสวยแล้วก็จะดีขนาดไหน
ไป
น้อยคนนะคะที่จะได้เข้า เพราะว่าปีเปิดแค่สองครั้ง สิบสาม เมษายนกับวันที่หนึ่งมกรา
อ่า
ให้เข้าไปกราบไหว้กันนะคะ ขอพรสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องโชคลาภ เรื่องคนที่มาขอพร ขออะไรเนี่ย ทุกคนที่มาไม่เคยพลาด
ค่ะ
เครื่องแบบเยอะ
ค่ะ
เยอะมากที่ได้ไปทุกอย่างมีหมดทุกอย่าง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันคุณผู้ชมไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะอยู่กับพี่ชินนะคะ พี่ชินเป็นหนึ่งในผู้ดูแลศาลที่นี่ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เจอส่วนตัวรวมถึงคนที่มาคือทุกข์ใจอ่ะพี่ชินคนที่ทุกข์ใจแล้วมากราบไหว้แม่ส่วนตัวเคยเจอไหมคะ
อืม เจอเคยเจอคือญาติพี่น้องเขาโดนลักพาตัวไปเขาไปอยู่เยอรมันนะ
ค่ะ
เขาติดต่อกระทรวงการต่างประเทศทุกอย่างเขาทำทุกอย่างแต่หาตัวไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ
จนเขาผ่านมาเนี่ยเขาขึ้นมาขอกับแม่ขอให้หาเจอทีไม่ได้เจ็ดวันน่ะทุกอย่างกระจ่างหมดรู้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเอาไปขายต้องแล้วเขาเอาตัวคืนได้ด้วย
โอ้
ทุกวันนี้คนที่ที่มาขอเนี่ยเขายังมาติดต่ออยู่ตลอด
ค่ะ
เนี่ยเห็นว่าสิ้นสิ้นใกล้ๆสิ้นปีจะเอาละครมาอีก
อ๋อ
แล้วก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งตรงเนี้ยมีแล้วรางวัลที่สองมีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผลสุดท้ายเป็นอิสลามขอถูกรางวัลที่สี่
ก็ถูก
ถูก
โอ้โฮ
คือแม่จะให้คนที่ทุกข์ร้อนเนี่ยเดือดร้อนมาแม่แม่ให้หมดเดือดร้อนจริงๆนะไม่ใช่มาอยู่ๆมาบอกเดือดร้อน
อืม
คือท่านจะให้เชื่อไหมมาไหว้แม่เสร็จกลับไปอ่ะเงินมาลอยมามีคนโทรมาว่าให้เงินอ่ะเปล่าๆอ่ะ
ค่ะ
เพื่อจะเอาไปใช้หนี้
โอ้โฮ
คือมันมีอะไรหลายๆอย่างอ่ะบางครั้งก็ไม่อยากจะจะพูดเยอะเพราะว่าของพวกนี้มันมองไม่เห็นตัว
ค่ะ
มันเป็นการเหมือนกับชักชวนมาให้เชื่อให้หลง
ค่ะ
งมงาย
อา
แต่ของพวกนี้ต้องมาสัมผัสเอง
ค่ะ
ถึงจะรู้
ค่ะส่วนตัวพี่ชินเองเคยมีเรื่องทุกข์ร้อนแล้วก็ขอพรแม่ไหมคะ
อ่ะเคย เคยปวดท้องไม่มีสาเหตุ
ค่ะ
จนแฟนอ่ะจะเอาไปโรงพยาบาลรามา
ค่ะ
ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ขึ้นไปบอกแม่ก่อนขอให้หายแล้วเราจะถวายอะไรเขาก็ขึ้นมาพอขึ้นมาปุ๊บพอลงไปปุ๊บหายมันไม่น่าเชื่อไงเนี่ยเรื่องเพิ่งเกิดมาเมื่อไม่ไม่กี่เดือนเนี่ยมันมีหลายเรื่องอ่ะ
อืม อืม
ที่ที่ที่ได้สัมผัสนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งเคยเห็นท่านเดินมาให้เห็นน่ะแต่ไม่ใช่ว่าลักษณะเห็นจะจะคือเห็นด้วยหางตาอะไรลักษณะเนี้ย
ส่วนตัวก็เชื่อว่าแม่ก็อยู่ที่นี่
มีมีจริง
อืม
มีจริง
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราเดินเข้ามาถึงข้างในที่พี่เล็กบอกว่าวันนี้เนี่ยเปิดให้ทีมงานรายการลุยกองข่าวของเราได้เข้ามากราบไหว้แม่ใกล้ๆนะคะนี่คือองค์แม่
นี่ค่ะองค์แม่จะไม่บอกชื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่บอกชื่อเพราะว่าเรากลัวร่างทรงบอกแล้วเรากลัวร่าง
เออ
จับได้ค่ะขอพรได้ลูบได้
อย่างองค์แม่นี้ความพิเศษพี่เล็กคะ
ความพิเศษของแม่แม่เป็นปูนปั้นหล่อทึบ
ค่ะ
แต่ละองค์หนักประมาณเจ็ดร้อยกว่าโล
ค่ะ
ความพิเศษเลย
อืม
และแต่ละองค์จะไม่เท่ากันแต่ตอนที่เราหล่อเราสั่งหล่อแต่ละองค์อะเท่ากันหมด
ค่ะ
แต่พอหล่อมาเป็นตัวจริงแล้วจะไม่เท่ากันเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือแบบว่าเราทำไมถึงต้องหล่อองค์แม่ขึ้นมา เพราะว่าเอาจริงๆก็มีคือมีต้นตะเคียนอยู่แล้วพี่เล็ก
เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าต้นตะเคียนแม่เนี่ย สังเกตเห็นไหมคะไม้แม่น่ะกร่อน
ค่ะ
แม่จะไม่อยากอยู่ที่ไม้แล้ว แม่ต้องการได้
ค่ะ
ได้องค์จริงคือหุ่นของท่าน เพื่อจะลงร่างได้เต็มๆ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหุ่นนางแบบตามแฟชั่นก็ไม่ได้ ไม่ลง
ค่ะ
ต้องเป็นหุ่นแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะเราถึงอาบน้ำแม่แค่ปีละครั้ง
ค่ะ อ๋อจะมีการอาบน้ำด้วยปีละครั้ง
ใช่ค่ะปีละครั้งปีหนึ่งอาบน้ำก่อนจะมีงานหนึ่งครั้ง
ค่ะ
จะเห็นไม้ดำไปหมดเลย
ค่ะ และอย่างรูปหล่อขึ้นมาพี่เล็กค่ะ คือสังเกตว่าหน้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอันนี้คือใบหน้าเราแบบว่าจินตนาการขึ้นมายังไงคะพี่เล็ก
จะไม่เหมือนกันใช่ค่ะ เรา เหมือนแม่เขาสั่งจินตนาการขึ้นมาเอง
อืม
เหมือนเขาว่าเขาดูของเขาเองว่าเขาต้องเป็นหน้าแบบนี้
ค่ะ
อะไรแบบนี้ โดยที่เราไม่ได้สั่งหล่อแบบนี้เลยแต่หน้ามาแบบนี้เอง
อ๋อ เห็นว่าพี่เล็กก็บอกเหมือนกันว่ามันเป็นความแปลกคือ
ใช่ค่ะ ก่อนจะเสร็จ เหมือนกับแม่เขาไปเข้าฝันเราว่า
ค่ะ
ให้เราไปดูองค์จริงว่าเนี่ยนะ องค์จริงใกล้เสร็จแล้วนะ ดูว่าใช่ที่เรา ที่เราพูดไหม ที่เราขอไหม
ค่ะ
เราก็ไปดู ไปในฝันว่าแม่น่ะพาไป พอไปเห็นองค์หุ่นโดยที่ยังไม่ได้ลงสีเลย ลงแค่หน้า
ค่ะ
แต่หันมาข้างหลังมาเห็นแม่ยืนสามคนข้างหลังเรา
ค่ะ อืม
เฮ้ยมันเหมือนกับตัวจริงที่ ที่ในหุ่นเลย
ค่ะ
มันเหมือนกันเป๊ะโดยที่เราแบบ อืม เป็นไปได้เหรอเขาพามาดูของเขาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ส่วนตัวเคยมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับแม่ที่แบบว่ามีจริงๆหรือเปล่าแม่ตะเคียนเนี่ยอันเนี้ย
มีจริงๆไหม แต่ให้บอกว่ามี มีจริงๆค่ะ เพราะเห็นกับตาแล้ว อย่างเมื่อไม่กี่วันเนี้ย มีคนจะมาทำอะไรที่ศาล จะเอาต้นตะเคียนมาไว้ แม่ไปเข้าฝันเราว่ามีคนจะมาที่ศาลนะ มาว่าคอยดูนะ ก็จะเข้าฝัน พอเช้ามาก็มีจริงๆ
ค่ะ
ตามที่เขาบอกเลย
อืม ค่ะ
สังเกตดีๆวันโกนเนี่ย ตอนช่วงเย็นๆเนี่ย แม่จะเดินอยู่ที่ศาล
อือฮึ
แต่ขึ้นอยู่กับคนที่จะเห็นนะคะ
ค่ะ
มาทั้งสามองค์
อืม อืม
แล้ววันงานแม่นะคะ วันที่ยี่สิบสาม วันตั้งพิธี ตั้งโต๊ะบวงสรวงเนี่ย วันที่ยี่สิบสาม ตอนจุดธูป จุดธูป จุดเทียนบวงสรวงเนี่ย แม่จะนั่งอยู่ด้านหน้าหมดเลย สามองค์
อืม
แล้วลมก็จะแรงมากวันที่จุดธูปเชิญบายศรีเป็นคนทำเองด้วยค่ะ
ค่ะ อืมพี่เล็กค่ะอย่างอย่างอย่างสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ของแม่ก็ส่วนหนึ่ง
จุดธูปเอง
คนที่มาขอพรกับแม่ส่วนใหญ่จะขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ อันดับแรกเรื่องโชคลาภนะคะ แต่ว่าโชคลาภนี่แล้วแต่ส่วนบุคคลว่าบางคนมีโชคก็ได้ไป
ค่ะ
ถ้าบางคนไม่มีโชคมันก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่เรื่อง เรื่องใน ในร่างกายในตัวเรื่องครอบครัวเนี่ย ส่วนมากมาไม่เคยผิดหวังจะได้หมด
ค่ะ เรื่องครอบครัวเนี่ยแอบบอกนิดนึงว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรมั้ง
อืมบางคนก็เลิกกับแฟนมาปรับทุกข์กับแม่ บางคนก็พ่อแม่ป่วยลูกป่วย
ค่ะ
บางคนก็ไม่สบายใจอยากจะมา มาปรับทุกข์กับแม่ขอพรแม่ก็ได้ดังนั้น พอบนแล้วเขาก็มาแก้บน
อืม
ไปเกณฑ์ทหารไม่ ไม่อยากโดนทหารก็มาบนแม่ก็ได้
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องโดน
อืม
ก็มาแก้บนตามที่เขาขอไป
อืม
ส่วนมากจะบนละครชาตรี บนนางรำ บนเสื้อผ้า บนเครื่องสำอาง บนผลไม้ บนดอกไม้
ค่ะ เป็นของสวยๆงามๆเป็นของผลไม้อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะใช่ แม่จะใจดีทั้ง สาม องค์ จะไม่ ไม่ ไม่ดุไม่ร้าย แต่ว่าถ้า ถ้าแม่องค์ไหนที่จะไม่ชอบอะไรเนี่ย เล็กจะรู้ก่อน เตือนแล้วนะคะว่าท่านไม่ชอบก็ต้องไม่ทำตาม ถ้าทำตามเดี๋ยวสิ่งนั้นจะตามเลย
ค่ะ อืม
บางคนเนี่ยเอาหมากพลูมาไหว้แม่ แล้วบอกว่าแม่ไม่รับหมากพลูนะคะ เหล้าบุหรี่หมากพลูแม่จะไม่รับนะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันจะไหว้ พอคุณเดินหันหลังไปหมากกระเด็นตามหลังเลยค่ะ
อืม
เป็นเรื่องจริงนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ท่านไม่รับหมากพลู เหล้าบุหรี่และธูปดำจะไม่รับเลย
อืม อ๋อ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมา
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็พี่เล็กได้เจอในสถานการณ์จริงด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนตัวที่วันนี้เปิดให้ได้ชมแม่พี่เล็กขา ที่พี่เล็กได้ให้โอกาสแบบว่าทีมงานเรามาชมใกล้ๆ
ค่ะ
ไม่เห็นเลยว่ามีการปิดทองแม่
ไม่ ไม่ปิดค่ะ ไม่ปิด จะไม่ปิด
อืม
บาง อา ว่าเมื่อตอนงานปีสัก สอง ปีที่แล้วจะให้เจ้าของที่เขามาปิด แต่ว่าเราให้ เราให้เกียรติท่านเป็น เป็นเจ้าของที่ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่พอเสร็จจากนั่นแล้วพี่เล็กก็จะเช็ดออก เพราะว่าไม่อยากให้มันมีรอย เพราะว่าจะห่วง
ค่ะ
จะห่วงมากเลยตรงเนี้ยค่ะเพราะเป็นสิ่งที่สวยงามของเรานะคะ
อืม ค่ะ
เดือนหนึ่งเราจะเช็ดแม่ หนึ่ง ครั้ง เราจะไม่เช็ดบ่อย เพราะว่าการเช็ดบ่อย ๆ ทำให้สีท่านหาย
ค่ะ แล้วทำไมต้องปิดแบบมีประตูปิดมิดชิดพี่เล็ก
การดูแล เรากลัวแม่เป็นสายัณห์และพุ่มพวง เข้าใจไหม
อืม
มีแป้ง มีพวงมาลัย มีเหมือนกับผ้าปิดปาก อะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ
อา
มันมา
ค่ะ
มาทำเหมือนกับในข่าวลงอะ มันดูแล้วมันไม่สวยอะ
อา ค่ะ
แม่ท่านชอบสิ่งสวย ๆ งาม ๆ
อืม
แม่ตะเคียนที่นี่ชอบสิ่งสวยงาม ชอบความสวย
ค่ะ อืม
ใช่
ไหนๆมาแล้วคุณผู้ชมเราจะขออนุญาตพี่เล็กว่าจะขออนุญาตไปกราบไหว้แม่ละกัน
ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลย ขอพรได้
ค่ะ
ขอทุกอย่างได้หมดเลย
พี่เล็กค่ะไปกราบไหว้ขอพรแม่มาเผื่อคุณผู้ชม แล้วก็เผื่อหลายๆคนที่เป็นแฟนรายการด้วย ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่มาของแม่รวมถึงปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวข้องกับแม่ทั้งสามองค์ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองแห่งนี้นะคะ อยากให้พี่เล็กฝากถึงใครที่อยากจะแวะมากราบไหว้ขอพร เสริมความมั่นใจเสริมสิริมงคลรับปีใหม่กันหน่อยค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะก็ชาวบ้านท่านใดที่ไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ก็แวะมากราบไหว้ขอพรแม่ได้ทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ศาลก็ไม่เคยปิด
ค่ะ
เปิดตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ แต่พี่เล็ก อ่า ถ้า ถ้ามากลางวันก็จะให้จุดธูปจุดเทียนได้นะคะแต่ถ้ากลางคืนของงดการจุดธูปจุดเทียนนะคะ
ค่ะ
ให้กราบไหว้มือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ศาลแม่ตะเคียนทองอยู่ระหว่างตลาดนัดเรือบิน และก็ตลาดน้ำเรือบินนะคะ อยู่กึ่งกลางตลาดของพื้นที่เลยนะคะ
ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาแวะสักนิดนึงนะคะ เข้ามาระหว่างตลาดอยู่ขวามือนะคะของพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
แวะมากราบไหว้แม่ก่อนนะคะ แล้วก็ขอพรปีใหม่กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาใน ใน ในชีวิตของเรา ในครอบครัวของเราด้วยอะค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคะคุณผู้ชมที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงของปีใหม่ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใครๆก็อยากจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมความเป็นมงคลรับปีใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้พานำชมค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า